พอดีคลิปมันตัดไม่รู้เป็นเพราะอะไร เครื่องมันรวนหรือเปล่านะ ก็แบตนะที่ทำการชาร์จอยู่นะผมได้ลองทำการเช็คน้ำเบื้องต้นนะมันมีลูกเนี้ยที่น้ำเข้มมากเลยเนี่ยเหลืองลอยเลย นะ อาจจะต้องปรับน้ำช่วยนะ ผมไม่แน่ใจว่าเขามีการเติมกรดเพิ่มมาหรือเปล่าไม่ชัวร์นะ แต่ต้องปรับลงถ้าสภาพนี้ยังไงก็ต้องปรับลงแต่ลูกอื่นที่น้ำมันยุบมาหรือว่าน้ำมันไม่ได้ระดับก็จะเติมน้ำกลั่นให้ได้ระดับนะส่วนลูกที่น้ำเข้มก็จะปรับออกนะปรับน้ำออก นี่ เดี๋ยวเติมน้ำชาร์จก่อนแต่ลูกเนี้ย น้ำเยอะด้วยแล้วเข้มด้วยนะไม่แน่ใจว่าโดนน้ำกรดมาหรือเปล่าผมไม่ชัวร์นะ โอเคประมาณนี้นะเดี๋ยวมาเช็คข้างในกันนะอีก2ลูก ประมาณนี้นะครับผม ลูกนี้น้ำยุบเยอะด้วย ค่าน้ำก็ประมาณกึ่งกลางค่าความถ่วงเฉพาะประมาณกึ่งกลาง นะ ไม่รู้ว่าเมื่อกี้ทำไมคลิปมันตัด นะมันเด้งออก Facebook ก็มีปัญหาด้วยนะบางทีมันเด้งออกมันเขาเรียกว่าไง session หมดอายุอ่ะช่วงนี้จะโดนกันเยอะด้วยนะผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากระบบหรือเกิดจากการโดนแฮ็กอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็เลยต้องไปเปลี่ยน password นะอันนี้เล่าให้ฟังนะใครที่โดนอาการนี้คือแล้วมันเด้งขึ้นมาหน้าต่างอื่นๆที่ไม่ใช่หน้าต่าง Facebook เราปกติ อย่ากดใส่รหัสไปเด็ดขาดนะให้เราไปเคลียร์ข้อมูลออกให้หมด แล้วก็เราพยายามใช้การยืนยันตัวตนของฉันนะ อย่าไป ใช้รหัสผ่านที่ง่ายด้วยอะไรเงี้ยน้ำจืดนะลูกเนี้ยน้ำเยอะ แถมจืดด้วย แต่ยังไม่เดือด น้ำยังไม่เดือด ยังไม่มีปฏิกิริยาเท่าไหร่นะเดี๋ยวจะทำการ เติมน้ำกลั่นลูกไหนน้ำเยอะก็จะดูดออกนะประมาณนี้นะ ก็คร่าวๆนะ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะ ว่า แบตแก๊ง N120 เนี่ยท้ายสุดแล้วทำเสร็จค่า CCA จะเป็นยังไงค่าโอห์มจะเป็นเท่าไหร่แล้วเวลา test load เนี่ยจะเป็นยังไงโอเคนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ